ถามเช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณกวีชูกิจเกษม Head of Research and Content สายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชน สวัสดีค่ะพี่วีคะ
ครับ สวัสดีครับผม
ค่ะ เปิดไตรมาส 2 มาดูไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะคะสำหรับตลาดหุ้นไทยนะคะ มีหลากหลายปัจจัยกดดันหรือเปล่าคะ เราประเมินยังไงบ้างค่ะ
จริงๆ เราก็ไม่ได้เคยมองตลาดหุ้นดีเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับปีนี้
ค่ะ
<laughs> ก็คุยกันมาตั้งแต่ต้นปีนะว่า
ไม่ผิดคาดนะ ค่ะ
ตอน 1,700 จุดเนี่ยเราก็พยายามจะบอกนักลงทุนว่าเอ้ย 1,700 จุดเราก็พยายามบอกนักลงทุนว่าระมัดระวังนะ ตลาดหุ้นไม่ได้มีปัจจัยบวก มากขนาดที่จะทำให้หุ้นขึ้นต่อไปได้นะครับซึ่งมันก็พิสูจน์แล้วว่ามันเป็นแบบนั้นนะครับ ระยะสั้นนะครับผมเชื่อว่าการปรับฐานรอบนี้นะครับ ลงมา 1,580 เนี่ย น่าจะยังคงเป็นแนวรับที่ดีสำหรับการลงทุนระยะสั้นนะครับ หลักๆเป็นเพราะว่าผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันก็จะมีประเด็นนะครับที่เป็นบวกนะครับที่จะทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยสามารถที่จะฟื้นตัวจากระดับแนวรับตรงนั้นได้ในระยะสั้นนะครับ ประเด็นแรกนะครับผมเชื่อว่าผลประกอบการซึ่งตอนนี้เนี่ย ของสหรัฐอเมริกาก็จะเริ่มทยอยประกาศผลประกอบการไตรมาสหนึ่งออกมา แล้วก็ของไทยเราก็เช่นเดียวกันซึ่งของสหรัฐเนี่ยผมว่าเฉยๆนะครับแต่ของไทยเนี่ยผมคิดว่าผลประกอบการไตรมาสที่หนึ่งจะดีมากนะครับ เทียบกับปีที่แล้วก็ดีขึ้นเทียบกับไตรมาสที่แล้วก็ดีขึ้นนะครับดังนั้นก็น่าจะเป็นปัจจัยที่ น่าจะจำกัด ดาวไซด์ของตลาดหุ้นได้นั่นหมายถึงว่าลงมา ก็น่าจะเป็นจังหวะในการที่จะเก็งกำไรได้นะครับอันนี้เราคุยกันระยะสั้นนะเราไม่ได้คุยกันในระยะกลางที่เรามองว่าตลาดหุ้นน่าจะลงอยู่นะครับ ปัจจัยอีกอันหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจครับไตรมาสที่1ตัวเลขเศรษฐกิจไทยก็น่าจะดีนะครับเพราะว่า ตัวนักท่องเที่ยว การบริโภคแล้วก็การเลือกตั้งน่าจะผลักดันในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจไตรมาสหนึ่งต่อมาในช่วงต้นไตรมาสสองได้นะครับตรงนี้ก็น่าจะทำให้เรารู้สึก มีปัจจัยบวกเข้ามาส่วนหนึ่งซึ่ง สำนัก ต่างประเทศต่างๆนะครับ สำนักวิจัยต่างประเทศเนี่ยก็มองว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยปีนี้จะโตดีขึ้นกว่าปีที่แล้ว แล้วปีหน้าก็จะโตดีกว่าปีนี้ด้วยนะครับอันนั้นประเด็นที่สองประเด็นที่สามก็คือเงินเฟ้อ ผมว่าจะปรับลงเร็วนะดีไม่ดีเนี่ยอาจจะลงมาอยู่ในระดับแบบ 3% หรือต่ำกว่าด้วยซ้ำซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นปัจจัยบวกอันหนึ่งทำให้ความกังวลเรื่องของเงินเฟ้อในประเทศไทยเนี่ย ชะลอลงในขณะที่ประเทศอื่นๆในประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะมีความกังวลเรื่องเงินเฟ้อไทยเราก็จะดูเหมือนเป็นที่พักเงินที่ดีนะครับสำหรับนักลงทุนต่างประเทศนะครับก็เชื่อว่านักลงทุนต่างประเทศก็น่าจะขายหุ้นไทยน้อยลงแล้วล่ะจากเดิมที่ขายมาค่อนข้างหนักในช่วงที่ผ่านมานะครับ พวกนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่ส่งผลในเชิงบวกเราเริ่มเห็นค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นละนะครับซึ่งน่าจะทำให้ตลาดหุ้นเนี่ย สามารถที่จะ ยืนอยู่ในระดับที่ไม่ได้ปรับฐานลงมาเยอะจากข่าวร้ายในต่างประเทศมากนักนะครับ กลุ่มที่เก็งกำไรในช่วงแรกเนี่ยก็น่าจะเป็นหุ้นในกลุ่มธนาคารนะครับเนื่องจากว่าเป็นกลุ่มที่จะมีการประกาศผลประกอบการออกมาเป็นกลุ่มแรกๆเลยแล้วก็น่าจะไม่มีรายการพิเศษอะไรเหมือนไตรมาส 4ที่ผ่านมาก็น่าจะทำให้หุ้นกลุ่มนี้ได้อานิสงส์ในเชิงบวกนะครับหลังจากนั้น ก็จะมีทยอยประกาศผลประกอบการออกมาเรื่อยๆจนถึงวันที่14เราเดี๋ยวนะ14เราเลือกตั้งถูกไหม ก็13 12พฤษภาก็จะค่อยๆทยอยประกาศออกมานะครับวันศุกร์ก่อนการเลือกตั้งผลประกอบการก็จะดีขึ้นในหลายๆอุตสาหกรรมนะครับ วันนี้ผมก็เชื่อว่ากลุ่มธนาคารน่าเก็งกำไรนะครับ BBL KTB หลายคนจะกลัว KBank นะครับ KBank ลงมาก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าไตรมาส 4แย่มากไตรมาส 1น่าจะดีขึ้นนะครับแล้วก็หุ้นในกลุ่มผู้ค้าปลีก CPALL Home Pro นะครับหุ้นในกลุ่มอสังหาเช่น Land House ศุภาลัย AP Ori นะฮะน่าจะเป็นกลุ่มแล้วก็กลุ่มโรงแรมอย่างเช่น Minor นะครับกลุ่มสนามบิน AOT กลุ่มสายการบิน AAV นะครับก็จะเป็นกลุ่มที่น่าจะได้ประโยชน์ จากการ ฟื้นตัวของกำไรในไตรมาสที่1นะครับแล้วก็รวมถึงหุ้นกลุ่ม โรงไฟฟ้านะครับ B-Grim GPSC ก็จะได้ประโยชน์จากกำไรไตรมาส 1ที่จะฟื้นตัวดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ค่อยๆทยอยเริ่ม เก็งกำไรทีละกลุ่มนะครับทยอยจากหุ้นกลุ่มธนาคารแล้วก็อสังหาก่อนนะครับ
ค่ะ สั้นๆค่ะพี่วีคะเมื่อสักครู่นี้ได้ยินว่าระยะสั้น 1,580 จุดน่าจะรับไว้อยู่นะคะโอกาสของการไปต่อนี่กรอบมันใกล้ไหมคะและแนะนำยังไงบ้างค่ะ
ก็จริงๆกรอบ1580จนถึงไฮเดิมก็คือ1615น่าจะอยู่ตรงนี้ครับไม่น่าไปไหนได้ไกล
ค่ะ
ด้วยเหตุผลว่า เศรษฐกิจโลกที่มีแนวโน้มชะลอตัวเนี่ยมันยากมากเลยที่ตลาดจะปรับขึ้นไปแรงๆได้เพราะมันมีเรื่องความกังวลเยอะไปหมดเลยนะครับ
ค่ะ
แต่ครึ่งหลังเนี่ยตลาดหุ้นน่าจะปรับฐานลงมาแรงแล้วล่ะดีไม่ดีอาจจะลงมา 1,500 เลยก็ได้นะดังนั้นเนี่ย
อืม
เราก็ ท่านเป็นนักลงทุนระยะกลางเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรีบซื้อหุ้นในช่วงนี้
ค่ะ
นะครับถึงแม้ว่าจะจับปรับเพิ่มขึ้นไปก็ไม่ต้องคิดว่าจะขึ้นไปได้ไกลรอครึ่งปีหลังเราอาจจะได้หุ้นในราคาที่ถูกลงครับ
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า
ค่ะ